มังอาปิโพชยามิ
นี่มันชัดเลยนะ ซึ่งสามารถกดปาได้เลย เนี่ยภาพมันจะดี
ข้า พเจ้าบูชา
เนี่ยทำเดินมาเลย
ถึงพระธรรมเจ้านั้น
เนี่ยปา เออวิดีโอซื้อไปเลยซื้อไป
โดยเครื่องสักการะเหล่านี้
ซื้อไปยิงเลย
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเมอิสกาเลตังสังฆังอภิโพชยามิข้าพเจ้าบูชา ถึงหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นโดยเครื่องสักการะเหล่านี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับลำดับต่อไปนะครับอาราธนาศีลพร้อมๆกัน
ตัวตัวเองเดินตัวเองเดินเนี่ยอันนี้ไม่อันนี้อันนี้กดกดกดขาไปกดเนี่ย
มะยังปันเต
ไม่ได้ไม่กดกดเลยเดิน
วิทุงวิทุงรักนาทายาติธรเนนาสงา
อ่าซึ่งขาไปเดินเดินไป ลบขาจะลบเลย เออไม่ตัวเองเดินเดินเดินไปทางนี้โอเค
ปัญจศีลานิยาจามา
เดินหน้าเดินไปข้างหน้าเดินไปเดินไปเรื่อยๆ
ทุติยัมปิมะยังปันเต
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
วิทุงวิทุงรักนาทายาติธรเนนาสงาปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังปันเต วิทุงวิทุงรักนาทายาติสรเนนาสงาปัญจศีลานิยาจามา
เจริญพรญาติโยม พอดีว่าโยมวิให้ ญาติพี่น้องของชีได้รวมทำบุญ เล็กเดียวอย่างโยมไปเรียอะไร ได้เงินมาขั้นยืนนาที ยกตัวอย่างขั้นให้เล็กก็เดี๋ยวคนไม่เห็นขั้นละ ซึ่งการโมทนากับโยมทุกท่านที่ได้ รวมทำบุญกับจี โยมเห็นเก้าอี้ที่คุณกิติศักดิ์กับคุณ chalermporn นั่งไหมโยม เก้าอี้ตัวนั้นเราจะสลักชื่อ ท่านคิดว่าท่านจะทำอีกตัวหนึ่ง ให้คุณดำริ ชูดวง เพื่อไปตั้งบนศาลานั้น เก้าอี้นี้เราจะทำโดยพระองค์ที่สี่นี่ เป็นคนทำในวัด ตัวหนึ่งสามพันห้า ทางวัด ถวายพระสองพันและก็ซื้ออุปกรณ์การทำปัญหา ทานคิดว่า จะให้ชี้จากตัวหนึ่ง เขียนดำริ ชูนายดำริ ชูรวง ใครเห็นด้วยที่ยังไม่ได้ทำบุญก็เชิญ นุคน chalermporn churung chalermporn หรือเฉลิมพงษ์เลย โทษแล้ว ใครให้เลยเอาเราขึ้นมาให้เลยว่าก่อนให้ที่นี่
อ๋อเวลาเวลาเวลาไปคิดแบบตัวนี้เลยมันจะมันมันจะ
อ๋อ เคยให้
เซ็ตเลยคือเซ็ตเลย
โชคตอบทุน
อืม
เอาไปไปนับเลย อ่าตาม ลั่นว่าคาดอะไรออกให้แม่ ถ้าเลือกหมอโลกเอาแต่ว่า นับเลยทีลูก พอโลกไม่ข้อจากนั้นนะไม่ได้เล่นกับรันมาก่อนไม่อยากจะให้รวมกันทำถ้าข้อจากนั้นสักตัวดันก็ให้กับเอียนแต่ว่าอยากจะให้ทำคนยี่สิบบาทสามสิบบาทไปเนี่ย
เอามือนี้
ให้ให้นูสักตัวให้ขี้สักตัว
มือนี้เลย เก็บมดมดภาพนี่เลย
เจอมันจะได้ติดอยู่บนศาลา
ไม่เรา ได้เลย
นี่โครงการกวีนี่โรยตัวนะ
ที่ได้เลย
โครงการกวีโรยตัว
อ่านี่เลยคือเซ็ต
ตอนนี้ได้ไปสิบกว่าตัวแต่ว่าอยากจะให้ขี้สักตัว
เซ็ต ปิดนี่เลย แต่ภาพมันหมดแล้วคือมันมันคือทางตรงไหม
เขียนว่านายดำริจูหลวงนะ
เดี๋ยวจะไม่ได้
คือจีในกระบอกล่วงนี้เหมือนกับปลิง